เดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการนะครับ ฝ่ายแดงน้ำเต้าทอง MJ ไฟพอยต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินใต้พยัคฆ์วันของโอม WKO นะครับ พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์ครับ
เกมนี่สนุกแน่แหละครับ
โอ้เข้มข้นเร้าใจเลยนะครับ น้ำเต้าทองใต้พยัคฆ์ครับนี่ครับโอ้โหแกเหลี่ยมตัวเทวดาอยู่แล้วนะครับใต้พยัคฆ์น้ำเต้าทองก็จะไปเข้าพรวดพลาดไม่ได้เดี๋ยวโดนอีกครับแม่ ติดตัวตีได้ไหมพยายามจะตีหลังพิงเชือกกรรมการก็เลยต้องกดแยกก่อนนะครับสุทันปลุกเขตครับ
นี่ครับ มาเข้มข้นแล้วครับโอ้โหดู มาถือว่ามวยจังหวะนี่ โอ้โหเหลี่ยมตัว มาเอ้า มาพรวดพลาดไม่ได้นะครับน้ำเต้าทองมาใต้พยัคฆ์มาเหลี่ยมตัวแกนี่โอ้โหพลิ้วเหลือเกิน
เข้าไปพวดนี่โอ้โดนบิดนิดเดียวนี่ล้มกิ้งลงไปนะครับเอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำในอีกแล้วดูว่าใต้พยัคฆ์เองก็จะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันในก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามจะไล่แขนเดินขยับเข้าหาด้วยนะครับนี่เลยครับเขี่ยล่างงูอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกเลยครับ
คู่นี้กลายเป็นของดีครับแม้ว่าจะอยู่หลังคู่เอกเอาอีกแล้วครับโอ้โห ว่าเหลี่ยมตัวแกเทวดาครับ ลากมาครับมีศอก ในบิดบิดบิดอีกแล้วครับโอ้โหแล้วแกก็ว่าเสยคางไปเลยครับ
น้ำเต้าทองเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในตีเข่าแต่ว่าความเก๋านี่ยังเหลือเฟือแล้วครับใต้พยัคฆ์คอยแย่คอยดันเอาไว้แล้วก็ออกแข้งซ้าย ออกได้หนักๆแรงๆด้วยเอาละครับบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกแล้วครับโอ้โหเหลี่ยมดีเหลือเกินครับ
โอ้โหไปล้มบ่อยๆพละกำลังมันก็ลดน้อยถอยลงไปครับน้ำเต้าทอง ดูช้าไปเลยครับถ้าช้าเนี่ยเอาอีกแล้วครับ ว่าช่วงล่างครับช่วงล่างตอนนี้น้ำเต้าทองมีปัญหาแล้วครับ
โอ้โหดูครับมาทำให้ ค่อนข้างจะขัดความมั่นใจในการเปิดเกมลุกแล้วครับมาเพราะว่าเดินเร็วเดินแรงก็จะไปโดนลูกบิดอีกแล้วครับโอ้โห มาวันนี้ โอ้โหใต้พยัคฆ์ แก ดูครับเชิงชก มาพอทำให้คู่ต่อสู้ระแวงแล้วแกก็มีซ้ายคอยดีดคอยสกัดไว้ครับ มา คือลมยังไม่สงบนะครับ <laughs> ยังไม่สงบ มาน้ำเต้าทองมาอยากจะ ซุ่มเสี่ยงอีกสักนิดหนึ่งครับ แดงก็สุราษฎร์ธานีครับน้ำเงินพัทลุง นักชกเก่งของปักใต้ด้วยกันทั้งคู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ เจ้าใต้พยัคฆ์กินทรงกินเหลี่ยมทีละนิดทีละหน่อยครับ ดู แล้วก็ตอนนี้ ไม่อยากให้น้ำเต้าทองอยู่ใกล้สักเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอในปุ๊บแหมก็รวบลัดล็อกเอาไว้ครับอาจารย์สุทันปูเขตแกะแยกมาก่อน
สัก10 นาที
หันมาทางมุมน้ำเงินนะครับใต้พยัคฆ์วันของโอม WKO วันนี้โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนน้ำเต้าทอง MJ ไฟท์พอยท์มวยไทยแบบสนุกเลยครับ